นี่ครับผม จานบอมครับ ทีมงานมดแดง เอ้ยมดดำครับ ทีมงานมดดำครับผม นะครับ ใช้เหยื่ออะไรครับ
ฟาดเรียบครับฟาดเรียบ
อ๋อสูตรไหนครับผม
สิบสองครับ
อ๋อครับผมสุดยอดเลยสูตรสองบวกขนมปังขาวใช่ปะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหกินดีจริงๆสูตรนี้
จบแค่นี้
ตกเองช้อนเองครับ ดูปอนนะครับผม อือหือสวยจัดครับ
ยี่สกเฮ้ยเอาไหม
ตัวสวยเลยตัวนี้
วัดต้องใส่ขาดแล้วแกทวัด ขาดแน่ๆ เฮ้ยเลือดออกเนี่ย
โชว์โชว์นะครับผม โอ้โห นี่ครับ นี่ สุดยอดครับผม ฝากด้วยครับเหยื่อฟาดเรียบ